สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยไนท์จะมาคุยเกี่ยวกับการ กำจัดขนคิ้วนะครับ ตกแต่งยังไงให้มันดูดีขึ้นนะครับ ก็เรื่องของเรื่องว่าง่ายนะครับ คิ้วของผู้ชายนะครับ บางคนละกันนะครับค่อนข้างจะหนาเหมือนไนท์เนี่ยค่อนข้างจะหนานะครับจะสังเกตเห็นว่า มันหนามาถึงตรงนี้เลยนะครับ เราจะทำการกำจัดในส่วนตรงนี้ ช่วงข้างล่างนะครับ ให้มันให้คิ้วเราเป็นทรง shape ดูมี shape มากขึ้นนะครับ และจะทำให้ตรงตาด้านบนเนี่ยเราเปิดแล้วก็ดูตาโตขึ้น มันไม่เรียกว่า ถามว่ามันโตขนาดไหน มันเอางี้ดีกว่าทำให้ดวงตาของเรานั้นดูสดใสมากขึ้น นะครับ และแน่นอนว่าการกำจัดคิ้วของเราเนี่ยก็คงไม่ได้เหมือนคุณผู้หญิงก็คงก็คงจะไม่แบบทำให้มันบางมากนะครับ ก็แค่ grooming มันตกแต่งมันให้มันดูดีขึ้นเป็นรูปเป็นทรงนั่นเองนะครับ โอเค อุปกรณ์ของเราง่ายๆนะครับ มีตัวนี้ แล้วการถอนนะครับ เราจะค่อยๆถอน นะครับ ลองดู นะครับ ไหนยังเออยังพอจะมีโครงโครงอยู่บ้างนะครับ เราจะค่อยๆถอนกันนะครับ โอเค โอ้ย มันอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับ การถอน แต่ว่า เห็นไหมครับ พอถอนไปเนี่ย คิ้ว คือพอเราถอนพอเราถอนด้านนี้แล้วใช่ไหมครับ มันไม่ได้ดูหลอกมากนะครับ แต่มันดูเป็นทรงมากขึ้น อืม เห็นไหม นะครับ นะดูเป็นทรงมากขึ้น ถ้าสังเกตนะครับ ด้านที่เรา ถอนแล้วนะครับ จะดู ดวงตาสดใสกว่าด้านนี้ เห็นไหมครับ ซึ่งบางคนอาจจะถามว่าทำไมถึงถอนไม่กันเอานะครับ ก็คือว่าการถอนเนี่ย เวลาขนคิ้วอ่อนๆ เวลามันขึ้นนะครับ ก็จะเป็นขนอ่อน นั่นเองนะครับ จะไม่เป็นตอเหมือนตอนกันนะครับ ขณะที่คุณไม่มีเวลาในการถอนนะครับ มันก็ยังดูไม่น่าเกลียดเท่ากับการที่เป็นตอนั่นเองนะครับ โอเค ก็เป็นการดูแลตัวเองง่ายๆนะครับ อาจจะเจ็บตัวนิดหน่อยนะครับ แต่ทำให้ คุณผู้ชายนะครับ มีคิ้วที่เป๊ะขึ้นนะครับ ยังไงไปลองทำดู เดี๋ยวยังไงไนท์จะไปทำอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืม Facebook Twitter Instagram NightPhoomin นะครับ หรือว่า Subscribe ใน YouTube ก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย